สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ เผยภาพแฟนหนุ่ม แตงโม นิดา อยู่ในสภาพอิดโรย ตาบวม หลังตามหาแฟนสาวตลอดทั้งคืน เผยภาพแฟนหนุ่ม แตงโม นิดา อยู่ในสภาพอิดโรย ตาบวม หลังตามหาแฟนสาวตลอดทั้งคืน จากกรณีแตงโม นิดา พลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา โดยทางด้านเจ้าหน้าที่ได้รีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบเรือสปีดโบ๊ทลำหนึ่ง ภายในเรือมีชายและหญิงประมาณ 3-4 คน ความลึกของน้ำ 15-20 เมตร เจ้าหน้าที่ส่งชุดประดาน้ำเร่งค้นหาตลอดทั้งคืน รวมถึงทางด้าน บีม ศรัณยู เปิ้ล นาคร ได้นำเจ็ตสกีออกตามหาทั้งคืน แต่ก็ยังไม่พบ ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งค้นหาเป็นเวลานานหลายชั่วโมง แต่ยังคงไร้วี่แวว แตงโม นิดา ท่ามกลางความร้อนใจของครอบครัว และแฟนคลับที่เป็นห่วงอย่างมาก โดยมีสำนักข่าวต่างๆ ไปรอทำข่าวอย่างมากมาย ซึ่งทางด้านแฟนหนุ่มของแตงโม นิดา ก็เฝ้ารอพร้อมกับลงพื้นที่ค้นหาแฟนสาว โดยผู้ใช้ทวิตเตอร์ท่านหนึ่ง ได้เผยภาพของแฟนหนุ่มแตงโม ในสภาพอิดโรย หลังไม่ได้นอนมาหลายชั่วโมง คือแบบสงสารแฟนแตงโมมาก คือเขายังไม่ได้นอน ตาบวม ร้องไห้ตลอดเลย พี่เปิ้ลถาม ยังไม่ได้นอนใช่ไหม นางบอกใช่ แล้วก็บอกใช่ แล้วก็ร้องไห้ คือสงสารมากเลย ทุกคนรออยู่นะ #แตงโม ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ